เพิ่นฮู้ว่าคนมาเนาะพี่น้องเนาะ ฮู้ว่าคนมา อืม fint pappa. Fint kort titta.
Ja, det är fint på Björna.
เอ
Mm.
อ
Det är mycket folk som kommer hit.
วันนี้มีผู้ชายพามาเดิน สวัสดีค่ะ ผู้ชายพามายางเบิ่งไอ้ โดนโดนได้มาน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะฝุ่นทะเล งาม ทะเลงาม วันนี้สิพาไปเบิ่งไอ้ว่าเฮียตะเดน เดฮิสวัง
Husvagn.
ไอ้ husvagn เนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้า ย่ามหนาร้อนเขาเจ้าสิมาอั่นกางเต็นท์ สิมากางเต็นท์ ไอ้ พักอยู่นี่เป็นเดือน ฮ้อนหนาฮ้อนแล้วพี่น้อง บัดนี้เพิ่นสิเอารถรถบ้านเนาะพี่น้องเนาะ สิเอารถบ้านมาจอดไว้ เดี๋ยวรถบ้านมาจอดไว้ไอ้ แล้วเพิ่นก็สิพักอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ หน้าร้อนมัน บรรยากาศดี ก็เลยสิมาพัก เพิ่นก็เฮ็ดเฮียนงามงามเดี๋ยวมันก็ยสกอไอ้ไหนยสกอ นั่นเห็นบ่พี่น้องรถบ้านเพิ่นได้นั่น นี่จอดรถไว้แล้วก็เฮ็ดบ้านจังซี่พี่น้อง นี่เพิ่นสิจอดรถไว้แล้วเฮ็ดบ้านจังซี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดคือหมู่บ้านโอ้ยเจ้าแม่งเอียงดอกเต็มอยู่ นี่ อันนี้หมู่บ้านรถบ้าน ไปย่างป้าป้ามึงย่างย่าง
Mycket knott.
เออ จะแม่งเอียงบุจอตา เพราะว่ามันไก่ทะเลเนาะพี่น้องเนาะย่านแบบเขาเจ้าก็ลงไปเล่นน้ำ เขาเจ้าก็สิ เห็นว่าเขาเจ้าสิอยู่จะสิพี่น้อง อยู่จะสิอาบแดดอาบหยังไป
Är det bra här
อ๋อ
tillbaka?
ก็อุ้มแค่
Ja,
วิแกน
går en väg här?
Det ska de sa jag på video.
Nej, de kanske inte gillar det, nej.
มังนี้นะพี่น้อง บางเทื่อเฮ็ดเกิดพอบอกเพแหวอยู่ได้นี่ นี่จะสิเฮ็ด สิเกิดอยู่เป็นแสน นี่เฮ็ดสิเกิดอยู่จะสิก็มีพี่น้อง นี่สิพายางไปเบิ่ง บ้าน ถ้าเจ้าสิเช่าที่แล้วก็จอดรถเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดคือเป็นหมู่บ้านล่ะจังสิ นี่ จอดเช่าคือคือเป็นหมู่บ้านเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่กับพายางมาเบิ่ง เฮ็ด เรื่องแถวเป็นคือหมู่บ้าน นี่เห็นปะ ถ้าเจ้าสิเอารถรถคันนี้หน่อยนี่ละลากมา ลากมาแล้วก็สิมาจอด เยอะพ่อใหญ่แล้วว่า มาถ่ายรูปไอ้ รูปบ้านข่อยแหน่ข่อยปลูกดอกไม้งามงามเพิ่นว่าเฮ้ ดูฟินแลนด์
Suomalainen, joo.
Jaha, det är fin också.
No, hyvä. Suomalainen poika.
เออ
Poika ja poika.
นี่กับฟินแลนด์นี่กับฟินแลนด์เพิ่นว่า
<clears throat> Vähän vanha poika.
มาถ่าย รูปข่อยแหน่เพิ่นว่า
Visst är det?
Stått här ett tag antar jag.
เออเพิ่นว่ามาถ่ายรูปข่อยแหน
Eh, det blir åtta år i höst.
่ เพิ่นว่า
Ja,
ไอ้ ดอกไม้กำลังสวยเพิ่น
ja det finns.
ว่า
Så att det, nej det är jag jättenöjd.
อันนี้เป็นคือหมู่บ้านเหรอพี่น้องหมู่บ้านฮูสวังเนาะ
De, den dagen
เออ
<clears throat> jag skulle lämna det här stället, då får de bära mig härifrån.
เพิ่นว่า บ้านเพิ่นสวย
Nej, jag mår så jävla bra.
เพิ่นว่ามาถ่ายให้ข่อยแหน่เพิ่นว่า ดอกไม้ข่อยก็สวยเพิ่นว่า
Nej, det finns ingen
เบิ่งอันบักเขือเทศเพิ่นพี่น้อง
Jag gjorde ju så, ja precis. Jag gjorde så att jag, <clears throat> jag skänkte bort en massa prylar och jag sålde en massa prylar.
นี่ สวย เบิ่งเพิ่นก็มาจัดงามๆจังซี่ล่ะพี่น้องนี่
Länge och sen till slut så fick jag läge på att flytta hit.
นี่
Så
บ้านเพิ่น สวยนี่เห็นว่าเพิ่น
jag, jag har inget behov av en massa bilar.
ก็ยืนคุยกันพ่อใหญ่
Nej, nej, men det är samma här. Jag håller på att
สองพ่อ ใหญ่เพิ่นก็ยืนคุยกัน
Jag gjorde rätt.
jag har, jag, jag tummen upp och summor.
นี่
Ja. Försök att hitta något sånt där, det kommer inte undan.
เพิ่นเพิ่นมัก เพิ่นจอดรถไว้จังซั่นเพิ่นก็เฮ็ดต่อออกมาจั่งซี้ก็เป็นตาอยู่เนาะพี่น้องเนาะฝรั่งเขาเจ้าก็สิมักอยู่จั่งซี้
Ja, men då.
เขาเจ้าว่าโอ้ย
Jag flyttar ner om två år.
นี่
Ja, vad trevligt. Det är en bra idé.
งามพี่น้อง
Det finns ingen anledning för mig att stanna kvar.
สวยงาม
Nej.
ข่อยย่างกายเพิ่นว่ามาถ่ายรูปให้ ข่อยในเปียงมา
Ja, det är mycket bättre.
ถ่ายเฮียนข่อยในเปียงเฮียนข่อยงามเด้อนี่มีดอกไม้เพิ่นว่าก็เลยมาถ่ายให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่ามามาถ่ายเฮียนให้ข่อยแหน่เพิ่นว่าข่อยก็เลยมาถ่าย
Ja.
ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
Inte tillräckligt majoritet.
ถ่ายให้เพิ่น นี่ ก็เจ้าสิเป็นหมู่บ้านจังซี่ล่ะพี่น้องมาเซาที่แล้วก็ เอา husvagn มาโอ้ยแม่งยังเขาตายข่อยบ่
Jag står i valet och kvalet.
นี่พี่น้อง
Jag ska försöka
เอา husvagn มา
sälja min lilla bil.
เอารถบ้านมาเนาะพี่น้องเนาะก็มากางเต็นท์อยู่สินอนข่อยก็เคยมานอนอยู่พี่น้องก็จังซี่ล่ะ มีความสุขดี
Alltså en, en husbil.
ทางนี้เขาเจ้าก็สิกัน
Folkvagn och
พ้อกันละเด้ฟินแลนด์กับฟินแลนด์
campervan eller något sånt där. Ja, jag vill inte ha en sån där jättebred.
นี่
En vanlig sån där, de kallas för blå.
นี่เห็นบ่
Det kan vara en Merca-buss också.
ฟินแลนด์ เพิ่นพ้อกันอันนั้นสิเป็นทางทางเทิงก็สิเป็นบ้านไอ้
Sån här husbil, det är de märken Nej, en sån där liten en skulle jag vilja ha.
รถโหดคือกันพี่น้อง
Och då jag tar och åker ner till, till franska rivieran över vintern.
อืม
Så kommer jag hem hit i vår. Planterar mina blommor och mår bra.
En bunt plan.
Nej, det är den bara
เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นมาปลูก ดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเพิ่นปลูก
jag bara får ta, ta lite pappakorv här nu så här.
Ja, ja, ja.
บักเขียเขี้ยเพิ่น
Låta den mogna lite grann bara.
บักเขียเขี้ยเพิ่
Ja, jag får mogna till lite.
น
Ja, mogna till sig lite grann, ja precis.
Ja, ja.
<laughs>
<clears throat> Ja, ja men det är
Så är det.
เพิ่นคนฟินแลนด์คือกัน
Mm.
อืมงามพี่น้อง
Ja.
Och tomater är på gång där.
Ja
I den tomatplantan.
den också.
Och här också, jajamensan.
เออเพิ่นบอกว่า
Ja.
บักเขียเขี้ยเพิ่นงาม งามเพิ่นว่า
Ja, du ser där nere.
เออ
Där. Tomater.
Ja
Gröna tomater.
อืมเจ้าอยากให้เฮาเห็นเนาะภาษา
Mm.
Den plantan tror jag det är fyra stycken.
บักเขียเขี้ย เออเอาไปเบิ่งให้เพิ่นแหน่อันนั้นไปเบิ่งให้ข่อยแหน่เพิ่นว่า ไปเบิ่งให้ข่อยแหน่ต้นนี้ก็งามคือกันเพิ่นว่าโอ้ยบ้านอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ
Ja, du har inget annat här i Sverige?
บ้านข่อยแห่งหลายบอกสัตว์ ภาษาบักเขียเขี้ย
Nej, jag hade förr. Men ingen boende så.
นี่
Och sen,
ภาษาบักเขียเขี้ยบ้าน
<clears throat> jag gick i pension redan när jag var sextiotre.
ข่อยแห่งหลายพี่น้อง นี่อันนี้สงสัยเขาเจ้าสิอยู่หมดปีหมดศาสตร์แล้วนี่เอารถมามามาจอดอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ
Ja, det är det.
แต่ละหลังก็งามเลยพี่น้อง
Ingen anledning att jobba till sextiofem för att
นี่
Aldrig, aldrig, aldrig.
lappa i fem månader.
อู้น หมู่บ้านงาม
Nej, det här var jag planerat så länge för och jag har ju kört eget i ja, nästan halva mitt liv.
เบิ่งจั่ง ซี้ก็ปลูกพี่น้อง เขาเจ้า ก็ มาความสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ
Jag har slitit så in i helvete och jag har haft anställda och allt med bekymmer.
บัดนี้ย่างไปทางพุ่นก็สิเป็น อันหม้องเฮาผ่านมาว่างหันล่ะพี่น้อง
Jag sliter.
น้ำหม้องเฮาผ่านมาว่างหันล่ะ เป็นทะเลเขาเจ้าก็สิย่างมามามาเล่น ทะเล
Ja, det måste vara skönt att bara släppa skit.
Ja,
เว้าติดใจกันแล้วสิได้ไปง่ายบ่บูบัดเนี่ยเอาเว้ากันสู้เว้ากัน
här är Det är en kille, han bor där i Polaren.
เออบอกแต่กูไปเบิ่งแต่บักเขียเขียนั่นล่ะ
Det är jättebra.
บ้านกูยังบ่อึดบ่อยาก นี่เบิ่ง
Ja, Finland gillar ju.
เอาฮอดเกิบมาห้อยไว้บัดนี้
Ja.
เบิ่งโลดพี่ น้องเกิบกระ
Mina föräldrar de hade husvagn, vi var ta mig fan överallt så.
พอง
Ja, ja,
อืม
ja visst.
อันนี้ธง
Jag somnade alltid i den där husvagnen när jag smattrade på taket.
ธง ฟินแลนด์นี่
Ja, eller hur?
อื ม
Det är så jävla skönt när det regnar.
อ่าถ่ายดอกไม้ให้ข่อยแหน่เพิ่นว่า
Ja, men lite grann faktiskt.
Ja, ja.
เอาถ่ายกะถ่ายพ่อใหญ่ซั่น
Det, det var det jag kommer ihåg mest faktiskt.
ดอก
Då satt vi och spelade
Det är en härlig, det är en sån härlig, det är
spel och...
ข่อยไปไกลแล้ว
en sån härlig känsla.
เด้เพิ่นเอิ้นข่อยมาถ่ายดอกไม้เพิ่นไปบักไกลแล้วแต่รถเพิ่นก็เป็นรถสวีเดนอยู่
Jag håller på att filma på YouTube och TikTok och grejer. Jag har varit borta i tre år nu så.
<laughs>
Ja, eller hur?
Jag måste filma så att jag...
อ่ะเฮ็ดเด้อ
Ha det bra hörni.
Ha det bra du.
เฮ็ด
Ja,
Ha det bra.
เด้อ
hej då.
โอ้ยมาถ่ายเห็ดข่อยแหน่เพิ่นน่ะ
Jag hakar på till Thailand.
อ่า
Ja, det är rätt så trevligt där.
Finns det bra fruntimmer som en gammal gubbe?
ย่างขึ้นมาเบิ่งบ้านเพิ่นแต่ละบ้านก็งามเด้อพี่น้องเขาประกาศไปหาเขาก็ย่างไกล
Ja.
ทางพี่ก็สิสวยอยู่
Där det springer så jagande överallt.
อืม เฮ้ยปอบมึงเพิ่นไปบอกเขาว่าทานถ้าเจ้าอยากได้ผู้หญิงน่ะบ่อึดดอกคันเจ้าโสดเพิ่นว่ามึงสิไปหาติดต่อให้เขาอยู่ <laughs>
Såg du inte Haren.
วะ
Det var en hare som sprang mellan husvagnarna.
ไหน ไหน นี่ โอ้นั่นนั่นนั่นอุ้ย kanin
Ja, kanin, hare.
กระต่ายป่าพี่น้อง เห็นว่าวังหัน โอ้อันนี้ก็สิเฮ็ดสวนผักพร้อมเนาะ
Ja, men någon hund kanske.
โอ้นี่มีกระต่ายข้างใน
Titta där, en liten.
โอ้ย Jag ska ta kanin.
Han gömmer sig under.
Gömma.
Han gömmer sig där under.
เออกระต่ายป่าพี่น้อง เห็นกระต่ายป่า นี่เห็นว่าบ้านก็เป็นตาอยู่อยู่
Det var de har byggt.
อ่า
Byggt en stuga.
ได้ซ้ำมาหืดเลยเฮ็ดคือ คือบ้านเลยพี่น้อง นี่เฮ็ดคือเป็นบ้านเจ้าของเลยทางพุ่นกับที่เฮาย่างมาแล้วพี่น้องบัดนี้ก็สิย่างไปหารถได้บัดนี้ นี่อี åka hem มาปะปา ฮะ
Nu ska vi åka hem.
Åka hem เนาะ
Ja.
พากลับบ้านเหรอพี่น้อง
Vad fan.
<laughs> กลับบ้าน Var bor du i Thailand? Alltså hjälp till dem då.
Chantaburi.
Hej! Varifrån kommer jag?
Nej, det kommer från
บ้านน้องแค่
บ้านน้องแคพยัคฆภูมิพิสัย Ja, ja, ยางศรีสุรา
มหาสารคามเลย ยางศรีสุราษฎร์มหาสารคามเหรอ
Ja, มหาสารคาม
มหาสารคามพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับนะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปอาดลาดแล้ว